เพื่อนๆค่ะ เราจะมาดินเนอร์กันนะคะ ดูชุดสิคะ เวลาฝรั่งมาดินเนอร์เขาจะต้องแบบ dress เต็มที่นะคะ เราก็จะรู้ว่าเราจะทานอะไรบ้าง ตามมาเลยจ้า นี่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 เป็นแบบนี้นะ เรามากันทั้งบ้านมีตากล้องแล้วก็มีแนนนี่ด้วย เพื่อนๆค่ะที่นี่คือชื่อ Gaylord นะคะ ก็คือ Gaylord นะคะ เป็นที่ที่มันก็จะเป็น convention เป็นโรงแรมแล้วก็มีสวนน้ำแล้วเราก็จะแบบเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ อยู่ที่ในออร์แลนโดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนที่มีโอกาสมาก็จะบรรยากาศประมาณนี้ วันนี้เราจะมาดินเนอร์ที่นี่ค่ะ ที่นี่มีเหมือนเป็นป่าแล้วก็เป็นมีจระเข้ให้เด็กๆมาด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่ดาจะมาทานนะคะ มันเป็นเรืออยู่ในร่มอีกทีหนึ่งนี่ อันนี้ก็มีร้านขายของ มีร้านขายของที่เป็นของเล่นของเล่นของเด็กๆ แล้วก็มีไปดูดีกว่า นี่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 เห็นไหมมันจะมีร้านแบบนี้ด้วย อยู่ข้างเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ภารกิจที่ไปออร์แลนโดก็จบลงแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะกลับมาที่บ้าน แต่ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เราก็เลยมาแวะร้านชานมไข่มุก เพราะว่าที่ออร์แลนโดหนาวมาก แต่ที่เทมป้าร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเฮ้ยปิดจะให้ดูว่าอากาศแดดข้างนอกเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอากาศข้างนอกเราก็เลยมาที่ร้านมิลทีนี่ จริงๆเขาบอกว่าจะคิดออเดอร์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าออเดอร์ตรงนี้ก็ได้ แต่เราก็สั่งไป 5 แก้วเลย รู้เรื่อง แล้วก็เขาก็มีโมจิด้วย นี่ แล้วก็มีมาการอง อันนี้เขามีแก้วแบบนี้ด้วยนะ แก้วแบบ 2 อันที่เราสั่ง 2 อันก็จะเป็นสตรอเบอรี่ rose ค่ะ แล้วก็เป็น jasmine milk นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หลังจากที่เรากลับบ้านเราก็จะมีภารกิจต้องพาหญิงหญิงไปว่ายน้ำแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเข้าชีวิตปกติของคนที่อยู่ที่นี่ว่าเขาทำอะไรกันเขาไปโรงเรียนหรือว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างที่เหลือนะคะ แล้วก็อย่าลืมตามไปดูกันนะ การจะไปโรงเรียนนั้นจะมีความยากนิดหนึ่ง ภารกิจนี้ที่จะพาขึ้นรถไปโรงเรียนในชุดน่ารักไหมคะตอนที่เราได้หลอกล่อกันอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่ง เรามีปุกกี้มาด้วย นี่
Ice cream party.
นี่เป็น daycare นะคะหญิงจะถามตอนทางเราจะไปไหนเพราะว่าหญิงไม่อยากมาโรงเรียน <laughs> เราก็เลยหลอกว่าหญิงจะมีงานปาร์ตี้
มีอยู่
Hi, I'm Miss Kaylin. I love your Valentine's Day outfit. In the morning, we go out at 9.
Here.
เขาไม่ได้มาเขาจะต้องอธิบายว่า <laughs> ตรงนี้คือที่ไหน
นี่คือ Saint Pete
เซนต์พีท
Saint Petersburg yeah.
Pier เพื่อนๆคราวนี้เราจะพามาเที่ยวที่เซนต์พีท Pier ก็จะเป็นเนี่ย เราจะมาซื้อเรือไม่ใช่เราล้อเล่น เราก็จะมากินข้าวช้อปปิ้ง
ถ้าหญิงโตอีกนิดนึงจะพาหญิงกับลุงน้อยออกไปตกปลา
ที่นี่ค่ะ ลุงน้อยจะไปไหวไหมล่ะ On that day <laughs> ดีค่ะเพื่อนๆค่ะหายจากสวัสดีไปนานนะคะ มาเที่ยว beach ค่ะ แต่ดูชุดสิคะเพราะมันหนาวมาก ที่นี่คือเซนต์พีท Pier ค่ะเราก็มาทานข้าวที่เมื่อกี้บอกไปแล้ว แล้วก็มันเป็นเมืองที่ออกมาจากที่บ้านประมาณสัก 45 นาทีค่ะ มันอยู่จากบ้านเราประมาณ 45 นาที แล้วก็จริงๆไฮไลท์ที่นี่แคนดี้บอกว่าก็คือคนมาเที่ยว beach แหละ แต่ว่าช่วงนี้มันหนาวคนก็เลยไม่ได้มาว่ายน้ำก็จะมาทานข้าวก็จะมีวิว มีเหมือนคล้ายๆ Marina Yacht Club ประมาณนี้ แว่นสวยไหมซื้อมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่าเขาเราจะกินอะไรกันไปเลย พอได้ที่จอดเราต้องมาจ่ายอะไรแบบนี้ ตรงนี้ จะจ่ายแล้ว <laughs> เท่าไหร่ $6 วันนี้ 6 เหรียญ 3 ชั่วโมงวันนี้ มาซีเด้อ
Make sure you're always at a tram stop. We do not stop in between the.
So right now we are currently at St. Pete, specifically at St. Pete Pier. It's a new construction. If you look there, there is a walkway that takes you to a children's little aquarium. And if you walk further, there is a splash pad, a children's playground, Doc Rum's restaurant, and also a little bit of a shopping. Out in the distance, that is St. Pete downtown. And if you look over there in the distance, there is the Dali Museum right here and the small St. Pete Airport. Right now, we are at the end of the pier, fifth floor, at the Tiki
And me.
Your host, Supanida.
วันนี้แต่ก็จะพาทุกคนมาที่ Sporting Goods ชื่อร้านดิกนะคะ มันขายอุปกรณ์กีฬา ในนี้ก็จะมีกีฬาทุกประเภทเลย เราก็จะไปช้อปปิ้งกัน แต่ว่าจะให้ดูรวมๆว่าที่นี่มันมีเล่นกีฬาหลายอย่างนะเล่นกอล์ฟกับพายเรือก็มีให้ด้วย แล้วที่นี่ก็ราคาไม่แพง มันจะคล้ายๆกับ อาจจะเป็น Supersports เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูแบบเร็วๆ นี่ มันก็ไม่นี่ นี่ อุปกรณ์เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ในส่วนของฟลอริดานะคะ มันก็จะมีหมดเลยนะ อันนี้มีฟุตบอล มีนี่มันคือ Florida Gator ทีมฟุตบอลนะคะ แล้วก็มี Lightning เป็นฮอกกี้ นี่ Tampa Bay ฮอกกี้ที่เมืองนี้ มี Buccaneer แต่ไม่มีที่นี่ ก็มีบาสด้วย นี่จะให้ดูจริงเป็นคนชอบฮอกกี้ส่วนตัว เราเป็นแฟน Duck นะ แต่เราก็อยู่เมืองนี้เราก็ต้องมานิดนึงที่นี่ Tampa Lightning นี่ ภารกิจหนาแน่นมาก ๆ เลยค่ะ ตื่นเช้าเราไปส่งหญิงหญิงใช่ไหมคะ เราก็ไปที่เซนต์พีท เพียกันไปกินข้าวนะ แล้วก็เมื่อกี้ก็แอบไปที่Dick's Sporting อะไรนะ Sporting Goods ขายของแล้วนี่เราเป็น last stop แล้วเรามาที่ Costco จะซื้อของเข้าบ้าน เป็น wholesale ที่มันขายของเยอะๆ เดี๋ยวไปดูกันข้างในมีอะไรแต่ว่าคงถ่ายเบาๆว่าจะไปซื้อของจริงจังแล้วค่ะ นี่ก็อยู่ข้างในค่ะนี่ก็เป็นส่วนแผนกยา เอ้ยไม่ใช่ยาเป็นวิตามินนะพวกเนี้ย เออ ก็ยาแหละ อันนี้ก็เป็นอันที่เราได้มา มีทั้งสด ทั้งไม่สด ทั้งวิตามิน ทั้งผลไม้ ทั้งขนม ตายแล้ว เราจะผอมยังไงไหวคะเพื่อนๆ เราจะต้องไปเอ็กซ์ไซส์แล้ว Morning ค่ะเพื่อนๆ นี้ตื่นแต่เช้าเราจะไปบ้านอีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อ The Village นะคะ ก็ตอนนี้มาตลาดเวียดนามชื่อเวียนโฮ Oriental Market ก็ในตลาดเวียดนามก็จะมีของไทยขาย แล้วก็สามารถเอาไปทำอาหารทานได้เพราะที่บ้านทำกับข้าวทานเองด้วย ก็ซื้อบ้างสั่งบ้าง แต่ก็ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่ก็จะทำกับข้าวกินเองเราก็จะไปดูข้างในค่ะ เดี๋ยวดาพาไปดูนะคะ ขนมเยอะแยะเยอะแยะมะม่วงอันนี้มีปลาหมึกด้วยว่าจะลองไปกินซะหน่อยดีกว่า มันบูดมะจะอร่อยไหมเอานี้อันไม่บูดกว่า นี่อันนี้ไม่บูดหลังจากที่เราไปเวียดนามเราก็มาที่เมืองจีนต่อนะคะโดยการที่เรามาซื้อขนมเค้กก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ตอนนี้เป็นขนมปังก่อนแล้วก็มีขนมเค้กมีคุกกี้ นี่ไงมีขนมเค้กอันสีม่วงน่ากินจัง แต่มันอันใหญ่อะนี่วันนี้เราก็มีเค้กด้วย welcome cake น่ารัก
เป็นคนหนีกับอีตุ๊กตาต้องหนีตายังไม่ร้องไห้ขนาดนี้ พอบอกว่าช้างตายร้องไห้เหมือนเด็กๆ โอ้ My goodness.
ก่อนที่จะไปบ้าน คุณนานะคะ เราจะมาที่ Russell Stover ก็คือ ร้านขายช็อกโกแลต candy หมายถึงว่าขายขนมอะ ไปดูเป็นโรงงานช็อกโกแลต นี่ค่ะก็มีช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เราจะคล้ายๆเรามาเขาใหญ่ไม่ใช่ เรามาที่ The Villages แล้วก็คือจะมีช็อกโกแลตแบบนี้ น่ากินอ่ะดูดิ แต่แล้วฉันจะไม่อ้วนยังไงไหว ช่วยดาด้วยค่ะ ใครมีสูตรเด็ด แย่แล้วทุกคน นี่เป็นวาเลนไทน์ช็อกโกแลตนี้ ที่นี่ก็มีไอติมอีกแล้วค่ะ โดนอีกแล้ว ไอติมโดนอีกแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว เพื่อนๆค่ะนี่ก็มาอยู่ที่บ้าน คุณอาม่าซูซิลนะคะ นี่บ้านสวยไหม เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ โอ้ยแดดแรงมากเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น home tour เป็นบ้านเป็นอย่างนี้นี่ เนื่องจากอาม่าซูซี่เป็นคนชอบ ต้นไม้เราจริงต้นไม้เยอะนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็เป็น garage ที่เปิดเข้าไปนะคะอันนี้เขาก็จะ นี่ไงเห็นบอกเห็นไหมว่าจะมีสิ่งที่เราชื่นชอบก็คือ รถกอล์ฟ สีม่วงจ้า อันนี้ก็เป็นประตูกันหมานี่เข้าไปในบ้านค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านนะ แต่ว่าจะไปดูห้องที่เราได้อยู่นะคะ นี่ไงเราได้ special room เห็นข้างหน้าเลย เราก็จะเห็นวิว นอนชมวิว ที่นี่นี่เตียงนอนนะคะ มีของมาเท่านี้ สบายแล้วมีออกกำลังกาย <laughs> นี่ก็มีห้องน้ำไปทางนี้จ้ะนี่ห้องแม่ นี่ไง เราจะอยู่ที่นี่3 วันค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่เราก็ตีมาแล้ว9หลุมนะคะ ผลประกอบการก็5 บาท 10 บาท แห้งชามน้ำชามมาก แต่ก็พยายามทำให้ดี นี่คือสนามสวยป่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมก๊วนนะคะ มีไมค์ลีจิมนะคะ แล้วก็มีดาดาดานะคะ ซึ่งคนตัวสูงเป็นโปรค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ วันนี้มาทานข้าวที่บ้านเพื่อน ซูซี่สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อแววนะคะ ก็ทำกับข้าวนี่เลยมี อันนี้มีอะไรคะ ลาบแล้วก็
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แล้วก็ซอส
ไส้กรอก ไส้กรอกลาว
ไส้กรอกลาวนะคะ ก็เรากินเลยค่ะ ไปกินก่อนนะ <laughs> มากินข้าวบ้านญาติ จริงๆเป็นบ้านเพื่อนของคุณนานะครับเมื่อของอาม่าซูซี่ อร่อยมากกินหมดไม่เหลืออะไรเลย เป็นคนลาวนะคะ มาดูหัวสิเพื่อนๆนาดาไปตีกอล์ฟมาเมื่อเช้าหัวจริงๆดำมากเนี่ยไฟที่นี่สวยทำให้เราหน้าไม่ดำแต่พอจริงๆดำมากเดี๋ยวจะให้ดูผลประกอบการว่าหมดขนาดไหน
อันนี้เอาใส่แววแบ่งครึ่งไว้กินที่นี่ไหม
แบ่ง No เอาเมื่อรถกินอันกินแล้วแล้วเลย
กินแล้วแล้วเลย
นอกจากเรากินแล้วเรายังจะเอากลับไปบ้านอีกต่างหาก แรงมากแม่ เพื่อนๆค่ะเราจะเดินทางกลับไปที่บ้านแคนดี้นะคะวันนี้เราก็จะไปเที่ยวก่อน ดำไหมดูดิ ไปพัทยาไม่ดำเท่านี้ อยู่ที่นี่ดำเป็นฝรั่งเลย แต่ฝรั่งก็ไม่ดำเนาะดูแดดดิอ้าวดูแดด แรงมาก นี่ค่ะก็จะเป็นวิวตอนกลางวันที่แบบ แรงเกิน ไปแล้ว เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาดูปลาพยูนนะคะ นี่ใหญ่ไหม มันภาษาอังกฤษเรียกว่า manatee ก็คือที่นี่มันก็จะเป็นเหมือน national park ที่เขาก็จะมาดูปลาพยูนกัน ตัวเริ่มเลยอะมาเรียม เธอมาอยู่นี่ไม่บอกฉันได้ยังไงคะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะ เราจะต้องนั่งเหมือนนั่งรถเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็น เหมือน ประวัติ นะคะ อุ๊ย น้องเขาใส่เสื้อฮาวายด้วยอ่ะ นี่ นี่ก็เป็นสถานที่มันรวมๆ เพราะมันจะเข้าไปข้างใน
At one time it was directly connected to the Homosassa Springs,
ตอนนี้เรา ก็เรือออกแล้วนะคะ มันก็จะ เป็นคล้ายๆแบบ
but it's now separated by a drive that the trams use to get to the other side.
เหมือนป่า
There's still a culvert underneath here, as we do on the right-hand side of the boat, you'll see a log with several
ประมาณนี้ ตั้งแต่เรา นั่งมาเราเจอ เต่าเจอนกก็เจอเป็ดนะคะ เราก็ คล้ายๆกับการส่องสัตว์ที่เขาใหญ่แต่นี่เรานั่งมากลางวันนะคะ
turtles gathered on it.
เรามีรถมีเลยคันนึงไม่มีรถพูดผิดอีกคันเอ้ยอีกลำตามมาด้วย
Combination of
หนาวจังเลยอ่ะ
yellow-bellied pond sliders and
ตอนนี้ที่เราตามหามานานเราก็เจอแล้วค่ะ พยูน นี่ manatee manatee อะไร ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ มาตรงนี้นี่ มันบางอ่ะ นี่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  นี่ ไหนหน้ามันอ่ะ นี่ไงหน้ามันอยู่นี่ นี่ไง เพื่อนๆค่ะได้เห็นปลาพยูนสมใจแล้วค่ะ เขาก็อยู่นิ่งๆเดินหาอยู่ตั้งนานเนี่ยจริงๆที่นี่มันเป็น State National Park ก็คือมันก็เป็นสวนที่มันก็จะมีที่เขาเรียกว่าอะไรแม่ที่สัตว์บาดเจ็บอะ สัตว์ป่วยไม่ใช่มันเหมือนเราเจออุบัติเหตุก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็ที่นี่มีว่ายน้ำกับปลาพยูนด้วยค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆเขาจะว่ายน้ำออกมานี่แต่วันนี้เขาอยู่ข้างในนะคะก็ตัวเบ้อเริ่มเลยเราเห็น3ตัวก็เดี๋ยวดาดาก็จะไปที่บ้านแคนดี้แล้วนะวันนี้ดาก็จะมาที่ State Fair ค่ะก็จะเป็นHello come with Candy again Candy พาไปทุกที่นะคะ
Florida State Fair.
ได้ยินเสียงไหมมีเสียงฝรั่งอยู่ข้างหลัง อันนี้ค่ะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับงานวัดนะคะ ไม่ใช่งานวัดหรอกมันเป็นเหมือนงานกาชาดอะแต่ว่าคนก็จะมามีเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพาหญิงๆมาด้วยเหมือนเดิมเอ๊ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านี่ นะคะ ไป คนก็จะมาเยอะๆอันนี้ค่ะ นี่เลยนี่เลย เป็นแบบนี้เลย นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ที่เรามางานกาชาดนะ In Thailand we call งานกาชาด Something like this. Ooh. Water bubbles. ตอนนี้เราก็มาทำเสื้อทีมกันนะคะ ก็จะมีที่เสื้อของหญิงหญิง ของอดาแล้วก็ของแคนดี้เราก็ทำลายนี้ <laughs> มันก็น่ารักทุกอันแหละแล้วก็ดีไซน์ เราตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะเอาลายนี้ลายนี้เราคอยดูนะ อันนี้ก็เป็นไอติมที่ดากินตลอดเวลาที่มาเจอนะคะ เราก็กินไอติมตลอด อร่อยไหม อร่อยมาก นี่รอแล้วเนี่ยแดดแรงมากต้องถอดเสื้อหนาวแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโซนของเล่นเด็กนะคะ ก็จะดูน่ากลัวน้อยลง แต่ผู้ใหญ่ต้องเล่นด้วยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้ อาหารน่ากินนั้นเลยเพื่อนๆอยาก แล้วก็มาให้อาหาร ก็จะเหมือนที่เมืองไทยที่มามีแบบให้นะคะ ดาก็มาสั่ง All American Cheeseburger นะคะ แต่ว่ามันใหญ่มากเลยให้เขาตัดครึ่งเราจะได้กินง่าย ๆนะคะ นี่ก็รออาหารอยู่เขากำลังทำนี่เขากำลังทำอยู่ รอแป๊บนึงแล้วเราก็ไปสั่งเป็นหัวหอมที่เป็นดอกไม้พอทอดออกมาแล้วมันจะบานๆด้วย หิวแล้วล่ะ ต้องกินเยอะๆ อันนี้ก็เป็นที่ดาสั่งนะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เป็นหัวหอมดอกไม้นะคะ เราจะไปกินกัน อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ ยังไม่มีใครมาครบเลยต้องรอนิดนึงแต่แอบกินก่อนเพราะหิวจัดเลย มีพิซซ่า มีสเต็ก ที่นี่เขาจะชอบกินน้ำมะนาวนะคะ มันก็คือเลมอนเนดนั่นเอง ยังไม่ได้กินเลยอะแต่ว่ากินไม่ไหวแล้วอะอิ่มอะ น้ำยังไม่ไหวเลยอะเมื่อกี้เห็นเคบับด้วยอะตอนนี้หาไม่เจอ นี่ไงเพิ่งจะพูดนี่ไงนี่เคบับ